เหมือนเริ่มใหม่ อุ้ยโห เหมือนเริ่มใหม่ แต่ไม่ใช่ เหนื่อยแล้ว <laughs> นิดนึงนิดนึงนะครับ ก็อยากจะขอบคุณนะครับ ขอบคุณอันดับแรกเลยต้องขอบคุณพี่ๆทุกๆคน พี่ๆทีมงานทุกๆคนเลย พี่แอดมินนะครับ ที่ที่นี่แหละจัดงานนี้ขึ้นมา ผมผมรู้รู้มาว่าเขาไม่ได้นอนเลยเมื่อคืนใช่ไหมฮะไปเที่ยวหนีเที่ยวไม่ได้ <laughs> แต่นั่นแหละก็ต้องยังไงก็ต้องขอบคุณทุกๆคน ขอบคุณพี่ๆมินทุกๆคนที่เอ่อพี่ทีมงานด้วยนะครับ ที่ทำให้มันออกมาดีแบบนี้นะครับผมดีดีไหมดีไหมตบมือให้เขาหน่อยได้ไหมฮะขอบคุณนะขอบคุณนะครับ อีกเรื่องก็ต้องขอบคุณครอบครัว นี่ไม่ได้เจอกันนานแล้วนะครับ ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งพี่สาวพี่สาวไปจีนมา พ่อแม่ก็อยู่ไปอยู่อยู่ลำปางนะครับ ผมก็อยู่กรุงเทพคนเดียวอุ้ยโทนโทนเสียงเหมือนเรื่องผีเลยนะ <laughs> เสียงเสียงมันไม่มีแล้วไง อะไรนะครับ ไม่เหงาไม่เหงาไม่เหงานะครับ ไม่เหงาไม่เหงานั่นแหละครับก็อยากจะขอบคุณนะครับ ขอบคุณทั้งพ่อทั้งแม่เลย ที่เลี้ยงผมมาแบบนี้นะครับ <laughs> ผมเลยได้เป็นคนแบบนี้ไง อ่า แล้วก็ขอบคุณพี่จุ๊บแจงด้วยนะครับ อันนี้เขาบอกให้พูดนะ <laughs> ขอบคุณนี่เออเอออันนี้อุยแต่ว่ะขอบคุณพี่ เอาเป็นภาษากลางแล้วกันครับ เหนือไหมหรอเขาจะเข้าใจกันไหม
แปลด้วย
หรอพี่แจงแล้วกัน ขอบคุณขอบคุณนะ ขอบคุณไอ้เรื่องที่จัดการให้ทั้งหมดเลย เพราะว่าจังก็เป็นคนที่บ่ค่อยได้เนี้ยอย่างคนเดียวนั่นแหละก็พี่แจงเป็นคนเนี้ยให้แปลเป็นภาษากลางนะครับ แปลว่าขอบคุณนะ เออ
ทำไมแปล
<laughs> นั่นแหละครับ ก็ขอบคุณทุกๆคนทุกๆฝ่ายเลยที่ทำให้วันนี้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับผม พี่ปุ้ยน้ำลายเข้าในเหรอยังไง Check one two check check เออ <coughs> นะครับผมขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่มากันในวันนี้นะครับผมไม่มีงานนี้จะไม่มีงานนี้เลยถ้ามีทุกคนมาดูนะครับผมแล้วก็จะมีงานนี้ถ้าไม่มีผู้ใหญ่ใจดีหลายคนนะครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับไว้เจอกันใหม่นะไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผม
อ่าขอบคุณครับ
ครับ บายบายถ่ายรูปอย่างนี้ทีหนึ่งไหมผมขอถ่ายหน่อยได้ไหมครับเดี๋ยวแท็กเดี๋ยวแท็กเดี๋ยวแท็ก
ครบทุกคนนะ
ขยับขึ้นมาครับขยับขึ้นมา
อยู่นี่
นั่งข้างบนดิ